สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับนาฬิกา Modular Bigdate นะครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีตั้งนาฬิกา Modular Bigdate กันนะครับ ว่าตั้งไง Modular Bigdate เนี่ยเป็นนาฬิกาเครื่องควอตซ์นะครับ เครื่องควอตซ์มีวันที่ขั้นตอนแรกเราดึงเม็ดมะยมมาก่อน มันจะดึงได้สอง step นะครับ เราดึงมาเลย หนึ่ง สอง โอเค ทีนี้เราต้องหากลางวันกลางคืนให้ได้ก่อน การหากลางวันกลางคืนนี่ทำยังไง อ่ะ เราหมุนนาฬิกาเราหมุนเข็มไปที่เที่ยงคืนก่อนนะครับ อ่ะ สิบสอง สิบสอง ถ้าวันที่ไม่เปลี่ยนเนี้ย แสดงว่าเป็นตอนเที่ยงวัน อ่ะ เราเช็คเพื่อความชัวร์ก็ได้ครับ ลองหมุนไป หมุนไป นี่ พอ สิบสอง สิบสอง แล้ววันที่จะเปลี่ยน อ่า วันที่เปลี่ยนแล้ว อันนี้เราก็รู้แล้วว่าตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืน เราก็ไล่ไปเลย อ่ะ ตีหนึ่ง ตีสอง ตีสาม อ่ะ ผมจะตั้งไว้ที่หกโมงเช้านะครับ หกโมงเช้า อ่ะ เราได้แล้ว หกโมงเช้า เราดันเม็ดมะยมเข้าไปครึ่งที แล้วเราก็จะเปลี่ยนวันที่กัน โดยการหมุนเม็ดมะยม อ่ะ อย่างวันนี้วันที่ ยี่สิบห้า ผมตั้งวันที่ ยี่สิบห้า อ่า พอได้ ยี่สิบห้า หกโมงเช้าเรียบร้อยแล้ว เรากดเม็ดมะยมเข้าไป แค่นี้เรียบร้อยแล้วครับ